เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมี เรียกว่าเป็นเวย์นะครับ Whey protein สำหรับคนที่ แพ้น้ำตาลแลคโตสนั่นเองนะครับผมมันคือนี่นะครับ นี่เลยนะครับโปรตีน shake มันเป็นอย่างนี้ ยี่ห้อ Hooray ใช่ปะ Hooray Hooray นะครับผม โปรตีน shake lactose free ปราศจาก น้ำตาลแลคโตสครับอันนี้ก็เป็น 0% add sugar ด้วยก็คือไม่เติมน้ำตาลทรายด้วยนะครับผมก็โปรตีนของขวดนี้ก็จะมี 29 กรัมนะครับผม ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ plain milk นี่ไม่รู้คืออะไรนะแต่น่าจะเป็นรสจืดมากรสจืดอันนี้เป็นรสจืดนะครับผมอันนี้ซื้อมา เซเว่นครับอันนี้มีคนให้ผมมานะก็ราคามันจะอยู่ที่45 บาทนะครับผม45 บาท มีสัญลักษณ์นี้ด้วยเห็นปะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของ กระทรวงสาธารณสุขน่าจะนะถ้าจำไม่ผิดนะ มันประมาณว่าแบบ เป็นน้ำตาลที่ ไม่เกินเนี่ยครับ ไม่เกินประมาณ11หรือ12 กรัมนี่แหละก็จะได้สัญลักษณ์นี้นะครับผมเป็นเรียกว่าอะไรเป็นทางเลือกสุขภาพนะครับผมน้ำตาลไขมันโซเดียมผ่านเกณฑ์นะครับผมตามนี้เลยนะครับก็เป็นของที่แบบเป็นทางเลือกสุขภาพอะที่กินได้นะครับผมแต่ว่ากินเยอะๆก็ไม่ดีเหมือนกัน นะโอเคตามนี้เดี๋ยวมาดู ข้อมูลโภชนาการทางด้านหลังกันนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะ1ขวดเนี่ย340 มิลลิลิตรนะครับผม จำนวนหน่วยบริโภคต่อขวดก็คือ1นะครับผมคือกระดกทีเดียวหมดนะครับนั่นแหละนะครับพลังงานทั้งหมดทั้งขวดเนี่ย210 แคลอรี่นะครับผมมาจากไขมันเนี่ย45นะครับผม210เนี่ยมาจากไขมัน45นะไขมันเนี่ยมี5กรัมนะผมทั้งขวดนะมีไขมันอิ่มตัวเนี่ย3นะครับผมไขมันอิ่มตัวเอ้ยไขมันอิ่มตัวไขมันไม่อิ่มตัวเอ้ยมันจำยังไงอันไหนกินได้อันไหนกินไม่ได้นะผมจำง่ายๆอย่างนี้ เคยบอกไปแล้วว่าไขมันอิ่มตัวอิ่มแล้วคือกินไม่ได้นะครับผมจำง่ายๆอีกตัวหนึ่งก็คือไม่อิ่มตัวไม่อิ่มแสดงว่ากินได้นะครับอันนี้มีไขมันอิ่มตัว3กรัมนะผมก็ตามนั้นนะผมกินได้กินไม่ได้ก็ไปคำนวณกันเอาเองนะครับผมคอเลสเตอรอลเนี่ย30นะครับผม30มิลลิกรัมนะครับผมถือว่าเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะครับผมแต่ไขมันอิ่มตัวเนี่ยผมว่า ไม่อยากให้ใส่มาเท่าไหร่นะครับผมคือคนที่แบบ เป็นไขมันในเลือดหรืออะไรพวกนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมคือไขมันอ่ะมันไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่ามันมีไขมันอิ่มตัวไง แล้วก็ต้องดูนิดนึงนะครับผมโปรตีน29กรัมแน่นอนนะผมตามหน้าขวดแบบนี้นะโปรตีน29กรัมนะครับผมคาร์โบไฮเดรต12กรัมนะผมแน่นอนจากนมวัวก็ต้องมีคาร์โบไฮเดรตนะแล้วก็มีน้ำตาลเนี่ยมันเขียนว่าน้ำตาลเนี่ย6กรัมตรงเนี้ย ไม่มีใครเห็นหรอกเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูมันไปเอาว่ามันเขียนว่าน้ำตาล6กรัมอ่ะแต่ว่าตรงนี้เขียนว่านี่นะนี่ สูตรไม่เติมน้ำตาล ทรายนะอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า น้ำตาล6กรัมข้างหลังเนี่ยมันมาจากอะไรนะผมน้ำตาล6กรัมข้างหลังเนี่ยมาจากอะไรไม่รู้นะแต่ข้างหน้าเขียนว่าสูตรไม่เติมน้ำตาลทรายนะผม ตามนั้นครับเนี่ย อันนี้น่าจะเห็นอยู่เนี่ยสูตรไม่เติมน้ำตาลทราย ตามนี้แต่ว่าข้างหลังนะมีน้ำตาล6กรัมนะผมโซเดียม110กรัมนะผมอย่างอื่นก็วิตามิน A มีวิตามิน A วิตามิน B2 วิตามิน B1 แคลเซียมนะผมก็แคลเซียมเยอะนะ แคลเซียม 110% นะ 110% คือเกิน <laughs> คือใส่เยอะมาเกินขวดด้วยมั้งเนี่ยคือในเนี้ยแคลเซียมแบบแน่นๆเลยนะ เยอะด้วยเยอะเยอะกว่าขวดด้วยนะก็คือทั้ง 100% เนี่ยมีแคลเซียม 110% เลยนะใส่มาเยอะมากล้นอ่ะเนี่ยมันจะเขียนข้างหน้าเห็นปะเขาโฆษณาไว้แล้วว่า เวย์บูสต์นะครับผมแคลเซียม 110% เนี่ย มันค่อนแคลเซียมเนี่ยผมเคยบอกไปแล้วว่าถ้าเกิดคุณจะใช้แคลเซียมเนี่ยคุณกินอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้นะครับผมคุณก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะครับผมออกกำลังกายเพื่อให้แคลเซียมเนี่ยมันถูกนำไปใช้ก็คือเรื่องของฟันกับกระดูกถูกไหมแคลเซียมเนาะ ตามประมาณนั้นนะครับ ตัวนี้มีวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจอยู่ดีว่าไอ้น้ำตาลที่มันเขียนเนี่ย6เนี่ยมัน น่าจะเป็นน้ำตาลทรายนะใช่ไหม เพราะว่า Nutrition Fact เนี่ยตัว Nutrition Information เนี่ยมันก็เขียน ปกติมันก็จะเขียนส่วนผสมข้างในมันเขียนว่าน้ำตาลอ่ะมันไม่ได้เขียนว่าสารให้ความหวานแทนน้ำตาลอ่ะมันมีใส่นะ เขามีเขียนข้างล่างว่าสารให้ความหวานแทนน้ำตาลแต่ว่าข้างบนก็มีเขียนว่าน้ำตาลเฉยๆอยู่ดีนะผมก็เลยแบบงงนิดหน่อยว่ามันยังไงกันแน่นะครับ โอเค ส่วนประกอบสำคัญนะผมก็ ผลิตภัณฑ์ปราศจากน้ำตาลแลคโตสเนี่ย 99.7% นะผมส่วนใหญ่เนี่ยมาจาก นมที่ไม่มีแลคโตสเนี่ย 99.7% เลยนะโปรตีนนมเข้มข้น โปรตีนนมเข้มข้นเนี่ย 9.5% นะครับ นมผง เต็มมันเนยด้วย 4.2% นะครับ และเวย์โปรตีนเข้มข้น 0.5 นะครับวัตถุให้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยอะซีซัลแฟมโพแทสเซียมก็คืออะซีซัลแฟมเคด้วยแฟมเคนะครับผมคือสารให้ความหวานแทนน้ำตาลเนี่ยมันจะมีอยู่3แบบนะครับผมในโลกเรียกว่าอะไรในโลกนี้นะครับผม ในที่ตอนนี้มีแล้วกันนะครับผมไม่รู้ว่ามันมีเพิ่มหรือยังนะไม่ได้ไปดูแต่ว่าที่มีตอนนี้คือ อะซีซัลแฟมโพแทสเซียมหรืออะซีซัลแฟมเคนะครับผมแอสปาร์แตมแล้วก็ ซูคราโลส3อย่างนะผมที่สามารถให้ความหวานแทนน้ำตาลได้นะผมแล้วก็สตีเวียนะผมเป็นประมาณนั้นนะครับผมเป็นจากธรรมชาติเนาะ โอเค ต่อไปนะครับกล้องชัดจังแน่นอนนะผมอันนี้เครื่องเก่า ชัดจริงเปล่าชัดจริงหรือว่า มันเป็นเครื่องเก่าอ่ะ กล้องมันก็จะแบบมัวๆหน่อยหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน วิตามิน B2 สูง 50% นะครับผม เป็นส่วนผสมของเวย์โปรตีนจากสหรัฐอเมริกาก็คือเวย์ส่วนใหญ่เนี่ยคือคุณไม่ต้องตกใจหุ้ยแบบ จากสหรัฐอเมริกาแบบว่ามันต้องไฮโซแน่ๆเลยจริงๆอ่ะเวย์ส่วนใหญ่ผลิตที่ต่างประเทศอยู่แล้วผลิตที่สหรัฐอยู่แล้วนะครับไม่มีเวย์ส่วนใหญ่เนี่ยผลิตที่สหรัฐผมไม่แน่ใจว่ามี ผลิตที่ไทยหรือเปล่านะแต่ ไม่ค่อยมีหรอกส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เขาจะสั่งผลิตจากต่างประเทศแล้วก็ส่งมานะครับเพราะว่าเครื่องมือมันไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่คือประเทศไทยยังไม่มีแบบโรงงานผลิตนะครับผม เวย์โปรตีนส่วนใหญ่ก็จะจากสหรัฐนะครับจากต่างประเทศมากกว่านะครับผม ไม่ใส่วัตถุ <laughs> ไม่ไทย <laughs> ไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับผม ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวรีบพูดใจเย็น นะครับไม่ใส่วัตถุกันเสียนะครับผมคือสรุปโดยรวมแล้วนะครับผมอันเนี้ยเหมาะสำหรับใครนะครับผมเหมาะสำหรับ คนที่แพ้น้ำตาลแลคโตสลืมบอกไปว่าถ้าเกิดคนที่แพ้น้ำตาลแลคโตสเนี่ยผมเปิดเว็บของอันนี้ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับผมสภากาชาดไทยนะเขาบอกว่าน้ำตาลแลคโตสเนี่ยถ้าเกิดคุณมีอาการนี้หลังจากกินนมนะครับผมแน่นท้องท้องอืดปวดท้องผายลมบ่อยก็คือตดบ่อยง่ายๆ คือแบบปวดแน่นท้อง โอ๊ยมันแน่น มันกินอะไรไม่ได้ครับเหมือนจะอยากจะกินอีโนจังเลยแต่ว่าไม่เท่านั้นนะอืดด้วยแบบ มันแบบโอ้มันไม่ไหวแล้วแล้วก็เลอบ่อยปะผายลมบ่อยนะผมมีลมอยู่ตลอดเวลาคือเลอบ้าง ตดบ้างนะผมปวดท้องด้วยคลื่นไส้แบบจะอ้วกโอ้โหแม่งอิ่มจะอ้วกแหละแล้วก็มีท้องเสียด้วยนะครับผม อาเจียนถ่ายเหลวนะคือถ้าเกิดคุณมีอาการเนี้ยหลังจากกินนมอ่ะก็คือคุณก็บอกตัวเองได้เลยว่า นายอ่ะแพ้แลคโตสนะ แพ้แลคโตสนะจากการกินนมนะครับผมถ้าเกิดมีอาการแบบลองสัก2รอบก่อนนะเอาวันนี้ลองกินดูเฮ้ยมีอาการวะเฮ้ยลองพรุ่งนี้อีกรอบนึง เฮ้ยก็ยังมาอยู่เงี้ยชัวร์นะผมคุณล็อกได้เลยใช่เลยว่าคุณเป็น คนแพ้แลคโตสนะครับสำหรับคนที่แพ้แลคโตสก็แนะนำเป็นนี่แหละพวกผลิตภัณฑ์ที่แลคโตสฟรีนะครับผมก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะกินนมได้แคลเซียมได้โปรตีนได้ อะไรที่จากนมอะเนาะที่ได้โปรตีนจากนมได้แคลเซียมจากนมได้มันนมอย่างเงี้ย ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถกินได้ดีขึ้นนะผมกินได้แล้วก็ใช้สารอาหารไปได้นะครับสำหรับคนเขาเขียนตัว แดงๆข้างล่างไว้ด้วยว่าผู้ที่มีอาการแพ้น้ำตาลแลคโตสเนี่ยอาจทำให้แคลเซียมหรือวิตามิน ดีไม่เพียงพอนะผมคือมันกินเข้าไปแล้วมันก็ออกหมดไงนึกออกปะมันแบบมันย่อยออกไปหมดเลยอ่ะมันก็เลยไม่ได้ไปดูดซึมนะผมคือมันลงปุ๊บมันปรื๊ดออกไปเลยปรื๊ดเร็วเลยนะคือมันไม่ได้ใช้เลยนะผมมันก็เลยแบบควรเลี่ยงนะครับ เสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนได้เพราะว่ามันขาดแคลเซียมไง วิตามินดีกับแคลเซียมนะผมเป็นเรียกว่าอะไร เป็นส่วนประกอบสำคัญของการสร้างกระดูก วิตามินดีเนี่ยมันมาจากไหนนะครับผมมันมาจากแสงแดดตอนเช้าที่เราเคยเรียนกันมาตอนจำได้ไหมวิทยาศาสตร์นะครับผมแสงแดดตอนเช้าแบบว่าประมาณ 7 โมง 8 โมง 8 โมงเงี้ย เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้แดดออกแต่6 โมงเย็น 6 โมงเช้าแล้วแดดนี่จ้าเลยล่ะ6 โมงเช้าเนี่ยมาเลยมาเต็มเต็มนะครับผมคือมันจะได้แบบตอนแบบ แดดมันสลัวสลัวจริงๆอ่ะได้แต่พอแบบแดดเปรี้ยงๆแล้วเริ่มแสบๆผิวเนี่ยให้หลีกเลี่ยงการโดนเลยนะครับผมเพราะว่ามันจะทำให้ผิวเราเนี่ยไหม้ ใช่ก็ดำมาแหละพูดง่ายๆผิวมันจะเปลี่ยนสีอ่ะ โอเคตามนี้นะผมสำหรับนมอันนี้นะครับผมเหมาะสำหรับใครนะครับเหมาะสำหรับคนที่ แน่นอนแหละอย่างแรกคือแพ้น้ำตาลแลคโตสนะครับเพราะมันแลคโตสฟรีอย่างที่สองก็คือ มันสะดวก สำหรับคนที่แบบออกกำลังกายเสร็จแล้วลืมเอาเวมาเนี่ยแหละ เป็นอะไรที่เหมาะมากเวลาเราออกกำลังกายเสร็จใช่ไหมเวลาเราแบบ เล่นเวทเสร็จแบบยกปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จปุ๊บ โอ้ย เหนื่อยชิบ เนี่ยแล้วแบบเฮ้ยลืมเอาเวมาโอ้ชิบหายแล้วเอาไงดี ต้องมานี่แหละ เฮ้ยจำได้เอ้ยมันมีแลคโตสฟรีด้วยว่ะแล้วเราเป็นคนแพ้น้ำตาลแลคโตสนะบางทีแบบเฮ้ยเวในเซเว่นมันก็ไม่ได้อ่ะเฮ้ยมัน เวบางยี่ห้อมันก็แบบมีน้ำตาลแลคโตสอะกินแล้วก็ขี้แตกตลอดเลยอ่ะ ไม่ทำไงดีอ่ะแย่แล้วเล่นเวทเสร็จยังเหนื่อยเลยอ๋อนี่เลย จัดไป นะผมอันนี้น่าจะกินได้นะผมแต่ว่าก็ไม่ได้นะไม่แนะนำให้กินตลอดนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไขมันอิ่มตัวเนี่ยมันก็มีคอเลสเตอรอลเนี่ยมันก็มีนะผมมันไม่ได้แบบ มันไม่มีอะไรดี 100% หรอกนะเอาพูดกันแบบตรงๆนะโดนฟ้องแล้ว <laughs> ก็มันก็กินได้กินได้แบบว่าเวลาเราแบบโอกาสที่บอกว่าเราลืมเอาเวไปอะไรเงี้ยเราก็นี่ละซัดเลย จัดไปรสชาติลืมรสชาติ เฮ้ยมันมีหวาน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 หน่อยๆด้วยนะ หวานแบบ มันหวานเล็กๆด้วยมันไม่ได้แบบว่าจืดมันข้นๆเลี่ยนๆนะมันหวานเล็กๆมีติดปลายหวานด้วย น่าจะเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาลอย่างอะซีซัลแฟมโพแทสเซียมแล้วก็แบบว่ามีน้ำตาลทราย เนี่ยมันเขียนอยู่น้ำตาลซูก้าเนี่ย6 กรัมแต่เขาเขียนข้างหน้าเนี่ย สูตรไม่เติมน้ำตาลทราย เนี่ย คือก็งงเหมือนกันอะแต่ถามว่าหวานไหมหวานนะมีนิดๆอยู่ หวานหวานมันๆเหมือนนมธรรมดา เหมือนเขาเติมมาให้มันกินง่ายขึ้นนะมันก็มีหวานๆนิดๆนะครับผม เฮ้ยแต่อร่อยโอเคเลยนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนี้ซื้อที่เซเว่นได้สั่งเซเว่นเดลิเวอรี่ก็ได้ถ้าเกิดไม่อยากไปเจอใครนะครับ อะไรนะถ้าเกิดไม่อยากไปเจอใครนะครับผมจะได้ไม่ต้องเข้าเซเว่นไม่ต้องแบบเสี่ยง นะครับก็ง่ายๆนะครับชิวๆเซเว่นเดลิเวอรี่มีขายเท่าไหร่45 บาทนะครับผมอันนี้ขอบคุณพี่ทิพย์ด้วยที่ให้มารีวิวนะครับผมสำหรับไลฟ์นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมแล้ว เจอกันใหม่ในไลฟ์ถัดไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ